สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เราจะมาดูเส้นในมือกันนะครับว่าใครที่มีเส้นเหล่านี้ในมือแล้วจะดีเป็นยังไงเรามาดูกัน สำหรับเส้นในมือนะครับ โดยปกติแล้วในมือของคนเราจะมีเส้นพื้นฐานนะเรียกว่าเส้นหลักจะมีอยู่4เส้นก็คือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจ และเส้นวาสนานะครับ อันนี้คือเส้นหลักนะ ต่อไปคือเส้นรองหรือว่าเส้นเสริมที่มีในมือแล้วจะดี เราจะมาดูกันว่าเส้นต่างๆเหล่านี้ได้แก่เส้นอะไรบ้างนะครับ เส้นแรกเลยก็คือเส้นอาทิตย์นะครับ เส้นอาทิตย์สามารถเกิดขึ้น ได้โดยส่วนใหญ่นะครับ จะเริ่มจากส้นมือแล้วก็ขึ้นไปบริเวณใต้นิ้วนางเนี่ยนะครับ ก็คือเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์เนี่ยจะให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของ เงินทอง ตำแหน่งหน้าที่ เกียรติยศชื่อเสียง การเป็นที่รู้จัก การเป็นที่ยอมรับ ถ้าใครมีนะครับ ก็จะดีเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ เส้นต่อไปก็คือเส้นพุธนะครับ เส้นพุธก็สามารถเกิดได้จากบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาบริเวณนิ้วก้อยนี่นะครับ ก็คือเส้นพุธ สำหรับเส้นพุธมีแล้วดียังไง เส้นพุธเนี่ย สามารถมองได้ว่าเป็นเรื่องของ การพูดคุยสื่อสารเจรจานะครับ ใครที่มีเส้นสวยเส้นคมเส้นชัดต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะ กับสังคมกับคนที่ต้องติดต่อเจรจาด้วย นอกจากนี้เองเส้นพุธนะครับในบางครั้งนะ เขาก็มองว่าเป็นเส้นโลกด้วยในบางครั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งด้วยของแต่ละคน ถ้าเกิดว่ามองเป็นเส้นโลกเนี่ย ใครที่มีเส้นสวยนะ ก็จะมีสุขภาพการงานขออภัยมีสุขภาพการใช้ชีวิตที่ดีนะครับ ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ยังมองได้ว่าเป็นสุขภาพของการเงินได้ด้วย ถ้าใครมีเส้นพุธดีนะ การเงินก็จะดีตามไปด้วย ต่อไปนะครับก็คือเส้นพฤหัส เส้นพฤหัสนี้ จะบอกถึงเรื่องของ ความสามารถนะครับ ความเชี่ยวชาญ ความรู้เฉพาะด้านที่มีในแต่ละคน ถ้าใครมีเส้นนี้เนี่ย ก็มักจะเป็นคนที่มีความสามารถหรือว่าเก่งในเรื่องเฉพาะนั้นๆของตนเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของอาชีพนั้นๆก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเส้นที่น่าสนใจที่ไม่ใช่เส้นหลักนะ ถ้าเกิดขึ้นในมือใครแล้วจะดี ซึ่ง มันจะให้คุณในเรื่องอะไรก็ตามที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ เส้นอาทิตย์ ชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่ การเป็นที่ยอมรับที่รู้จัก เส้นพุธการสื่อสารเจรจา สุขภาพร่างกายการเงินการทองก็ได้เช่นกัน เส้นพฤหัสก็จะเป็นเรื่องของ ความสามารถความชำนาญความรู้เฉพาะด้านนั้นๆของเจ้าของมือนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยข้องใจอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ